บ่ายวันฝนตกแชมป์เข้าโรงหนังเก่าชั้น 4ของห้างที่แทบไม่มีใครมา ไม่มีคนขายบัตรไม่มีพนักงานหน้าโรง มีเพียงตู้ขายตั๋วอัตโนมัติ กับเสียงเครื่องปรับอากาศที่ดังหวิว ราวกับลมหายใจอะไรบางอย่าง เขาเลือกดูหนังผีรอบบ่ายสอง นั่งแถวกลางที่นั่ง G8 คนเดียวในโรง มีเพียงชายคนหนึ่งนั่งห่างไปแถวหน้า ไม่มีเสียงใครอีกเลย พอหนังเริ่มฉากในจอก็ทำให้บรรยากาศในโรงเงียบผิดปกติ จนแชมป์เริ่มรู้สึกเหมือนมีใครนั่งข้างๆ ทั้งที่ตอนเข้ามายังว่างเปล่า เขาหันไปมองข้างเขามีผู้หญิงผมยาวหน้าซีด เสื้อขาดขาดนั่งนิ่งไม่ไหวติง แชมป์สะดุ้งเผลอถามว่า ขอโทษครับ นั่งผิดที่หรือเปล่า ไม่มีคำตอบไม่มีแม้แต่เสียงหายใจ เขาก้มดูตั๋วในมือ G8 ถูกต้อง แน่เขายื่นมือไปแตะเบาะข้างๆ ว่างเปล่าไม่มีใคร เราตาฝาด เขาถามตัวเองหันกลับไปดูหนัง แต่ความรู้สึกเย็นเฉียบยังเกาะอยู่ที่ต้นคอ ผ่านไปอีกไม่กี่นาที เสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหู ขอนั่งด้วยได้ไหม เขาหันควับ ตอนนี้เบาะข้างๆยุบลงชัดเจนเหมือนมีคนนั่งจริงๆ กลิ่นสาบเน่าโชยมาพร้อมผมยาวๆ ที่ปลิวโดนไหล่เขาเบาๆ เขาลุกพรวดหนีออกจากที่นั่งเดินเร็วผ่านชายคนที่นั่งแถวหน้า ซึ่งยังคงจ้องจอไม่ไหวติงแชมป์ออกมายืนหอบหน้าประตูโรงเหงื่อซึมทั้งตัว แล้วหันไปมองโปสเตอร์หนังตรงผนัง หญิงสาวผมยาวในโปสเตอร์มีรอยยิ้มจางๆ และกำลังนั่งอยู่ในโรง แถว G ตำแหน่งเดียวกับเขาดวงตาเธอในโปสเตอร์เหมือนมองตรงมาที่เขาเขารีบลงบันไดกลับไปชั้นล่าง แต่ทั้งห้างเงียบสนิทไร้ผู้คน ประตูทางออกล็อกสัญญาณมือถือไม่มีแล้ว เสียงฝีเท้าเปียกๆก็ตามมา ช้าๆ เขาวิ่งสุดชีวิตหันกลับไปมองไม่มีใคร แต่เงาเส้นผมยาวลากตามพื้นเห็นชัดในกระจกเสียงกระซิบแผ่วเบาตามหลัง ฉันชอบนั่งตรงนั้น นั่งกับเธอ เขาพุ่งเปิดประตูหนีไฟ แล้วภาพตัดสู่แสงสว่างด้านนอกเสียงจอหนังห้างผู้คนกลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขากลับบ้านในวันนั้น แต่จากนั้นไม่กล้าเข้าโรงหนังคนเดียวอีกเลย แต่ในบางคืน เมื่อเขาหลับไป เขาจะฝันถึงเก้าอี้บอก G8 ที่มีใครบางคนนั่งรออยู่ข้างๆ